สวัสดีครับผม ใครที่ติดตามรับชมก็ขอให้ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยเงินทองเจ็บจนนะครับนี่ครับวันนี้มาติดกระจกเพิ่มเติมครับนี่ครับ นี่ครับ ราวบันไดครับ ดูราวบันไดด้วย
โอ้นี่แง่ฉันไม่ได้อีเลย
นี่ครับดูครับ ทำราวบันได ก็ กระจกครับ นี่ครับ จะเสร็จแล้วครับ กำลังทำอยู่ ก็ใครที่ ตามรับชมก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองห่างไกลโควิดนะครับ เจ็บอย่าจนนะครับ ครับ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยถ่ายคลิป <laughs> ติดงานครับวิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่ <laughs> ทำงานงานเยอะครับ นี่ครับนี่ จบ อันนี้เป็นราวบันไดครับ นี่ราวบันได นี่ช่างใหญ่เรา อันนี้เป็น ห้องพระครับ ห้องพระ ชั้นวางพระนี่ติดกระจก นี่ครับ จบ เป็นโถง ที่ นั่งสวดมนต์ครับนั่งสวดมนต์ จกเงา แล้วต้องเช็ดกระจกให้เขาด้วย เช็ดลอกกระดาษกระดาษกาวให้หมดเลย กระจก สวยครับ
เดี๋ยวจอไฟ
เดี๋ยวจะต้องไปบากข้างล่าง เจาะรูไฟ เจาะข้างล่าง ใส่เหลือสองแผ่นนี้ แผ่นนั้นใส่เลยแผ่นนั้นข้างแผ่นเล็กกัน
มันติดตัวนี้อยู่
อ๋อติดกาวเดี๋ยวให้มัน
มันสิไหลลงอีก
อ๋อจะไหล
บ่เห็นบ่มันถึงลงนี่บ่
อ๋อ โอเค
เห็นบ่
ครับผม
อันนี้บ่ใส่เลย อันนี้เอาเกาลงเจาะไฟที่มา
เดี๋ยวไปเจาะไฟรอ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ลงก่อน
นี่ครับ
มาเลย
อลังการงานสร้างครับทำได้ครับช่างครับ นี่ครับก็ ได้ตามชมก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้รวยๆไม่มีอะไรมากครับก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ข้างล่างก็มีนะครับข้างล่างไม่ถ่ายถ่ายแต่ข้างบนครับมีห้อง โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ช่างใหญ่เราช่างใหญ่
อ๋อ